สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับมาพบมาพอกับดอลลาร์คือเก่าเนาะพี่น้องยังอยู่กับการทำบุญเก้าวัดนะครับพี่น้องอันนี้เป็นวัดที่หานะครับ ผมเข้ามาหอดแล้วก็สิเข้าไปถวายนะครับ สังฆทานถวายเทียนพรรษานะครับ พี่น้อง ถวายจตุปัจจัยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รับศีลรับพรแล้วก็สิเอาตัวเลขน้ำปู เดี๋ยวมาเฮามาเบิ่งว่างวดนี้ปูเพิ่นจะให้ตัวใดอันนี้เป็นปูกุดใหญ่นะครับ พี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเอามาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันนะครับผม
เออ
บ่ฟันก็ไปยัง
เอาว่าลูกหลานเขาว่า
อะระหังหรือนะโมก่อนนะ
เออ
เอาอัน
อะระหังก่อนบ่
เออตั้งนะโมก่อนว่ารวดนะโมถวายรวด
ตั้งนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาสูตรสี่สี่ตัว
ติดใจที
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่นคือได้ เจ็ดพันด้วย ว่าถวาย
รวบรัดตัดตอนเลยนะครับพี่น้อง
นี่ไหม มันเขาเรียกชุ่มหนึ่งสองห้าหกนี่ไหม
เอามาช่วงที่ปูเพิ่นสิเขียนตัวเลขให้เลยนะครับก็รับศีลรับพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่ไหม เออ มันมาเขาซุ่มนี่คู่มักหกเจ็ดกับซุ่มนี่สองแปดคู่มักสองแปดมันว่าตันมันว่า
นะครับผมก็ได้ตัดออกเป็นบางช่วงบางตอนมันยาวโพดนะครับพี่น้อง ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นตัวเลขเร็วๆเนาะพี่น้องตอนนี้ปูเพิ่นกำลังคำนวณให้สดๆเลย
เนี่ย นี่มันว่าเขามันเข้ากันกับซุ่มนี่ จับ
งวด
นะครับกำลังถ่ายกันอยู่ถ่ายทำกันอยู่ตอนนี้
ใส่ซุ่มนี่ก็จับใส่ได้ บานก็ห้า
นะครับผมเดี๋ยวได้ตัวเลขจังใดเดี๋ยวมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเดี๋ยวรอกันจักคราวหนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม
งวดนี้ละ
ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงเด้อเนาะปูเนาะสองหกเนาะปูเนาะ
บ่
เออปูให้สองหก
อืม
ครับเออกับสี่ศูนย์ห้าศูนย์ อันเจ็ดศูนย์ว่ามันออกดูตัดถิ่มตัว
โอ้
อืม
อ่ะปูว่าเจ็ดมันเดินคักโพดก็เลยตัดถิ่มเนี่ย
งวดนี้เพิ่นว่าเจ็ดเข้าเดือนแล้ว เข้าเดือนแปดแล้วมันก็มาแปดมันหันมันเดือนเจ็ดเจ็ดมาดู
อืมสองหก
อืม
หนึ่งสองสี่
งวดนี้มันสิเข้า
สี่
แปด
สี่ห้า
เบิ่งปูคำนวณสดๆเลย เอาสดๆเลย
เห็นใกล้ๆมันกันหนักคันสดๆ
โอ้ย
เออสู้มาเอา
โอ้ยเอาเอาสดๆเลยแล้วนี่
อืม
เออคำนวณสดๆกันเลย
เนาะ
สู้มา
นี่มันจะมาซึ่งนี่กัน
เออ
ฟังหนึ่งอ่ะมันมา หนึ่งสอง
เป็นจังสรุปช่วงท้ายอันนี้เอาตอนแรกก่อน
ห้าหกไหม มันก็มาตัวนี้เนาะมันก็เข้าอยู่นี่นี่
งวดก่อนปูให้หนึ่งสองกับห้าหกเด้
มันก็มาอยู่นี่
เลขติดเพิ่น
อืม
เดี๋ยวสกาวสรุปให้อยู่ งวดนี้ตัวเลขปูสามตัวบัด
เอานั่นปากกาสีมีปะ กระดาษ
มีแต่สีเขียวครับ
ลามาเขียนกระดาษมาพร้อม
งวดที่แล้ว
มันยังตัวใหญ่มันยังต้องได้
เขียนให้หนึ่งสองห้าหก
กระดาษของปูแล้วครับเป็นของปูเลย
เห็นของปูเลยเลย
ดอกอยู่บ่
ครับเป็นนั่นแหละ
อ่ะเห็นลงหันแล้วปู
ตัวนี้มันน้อยพอด
อืม
ใส่
โน่น้อยแล้ว
มันอาจจะน้อยแต่ว่าเขียนเน้นๆเลยนะปูเขียนเน้นๆรวดเนาะ
ได้คือกันนั่นละมา
เขียนของใส่ของเพชรพระ
อืม
เออเอาเก็บผ้าด้วย
รวยล่ะ
เน้นๆเลยปู
อืม อ่าโอ้เน้นเน้นเลย
จับคู่เลย
วันที่หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์
ไปบอกว่าหยัง
หกสี่
วันอาทิตย์ วันวันอาทิตย์นี่
เด็กกำลังวันเจ็ดเนาะ
วันอาทิตย์ มันวันวันยังบุญ
หนึ่งสิงหาคม
เจ็ดสองห้า แปด สามเจ็ด เก้าสี่ เก้า
ให้สูตรเนาะเพื่อให้มึง
มาที่เก้าเก้าสี่ดิ่งวัน
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
สี่เก้าเก้า
สี่ เก้าเก้ามันซับกันละ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ซับกันเรียกสองตัว
อันนี้เพิ่นให้เบิ่ง สูตรครับ
ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้สูตรโอ้สูตรลุงเขาจังสี่นี่
หกหนึ่งสาม
หกหนึ่งสาม
ก็เป็นมันก็ออก
เรื่องเที่ยถ้าเข้า
ลง
มันออก
กับเข้า
ลง
เจ็ดสองห้า
ตรงๆสามตัว ถ้าว่าเข้าก็ว่าเข้า
ครบลงตัววะ
ค่ะ ลงตัวเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
อืม
สี่ทิศก็มีห้าเก้า
ห้าเก้าศูนย์หก
ศูนย์หก
โอ้เขาก็เลขเจเดี๋ยวคนอยู่
โอ้ศูนย์หกบอก
แปดสอง
แปดสองมาดูดูบอกนี่ก็ได้
มันจิมาบ้างวันนี้
แม่นอยู่ปูมากงวดบ่ออก
จาก
หนึ่งเจ็ดนี่จิมาออกหนึ่งเจ็ดอีกบ้างวันนี้
บานนี้เลข จับใส่ได้บานนี้เลขจับนี่มันสีมี
อ่ะจับจับจับ
ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า
งวดก่อน
อืม
งวดก่อนมานำกันที่นี่
งวดก่อนปูให้
กันนี่กันมาซ้ำกันล้วนสี่เก้าเก้าสี่
งวดก่อนปูให้หนึ่งสองห้าหกผมจำได้อยู่
เออกันนี่ดิหนึ่งสองห้าหกมันมาสองหามันก็ออก
อืม แมนแมนมันก็มา
แปด
แต่อยู่นี่แม่งวด
สองห้า
สองศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
ก่อนน่ะเก้า แต่งวดเก้าเนี่ยมันก็
ห้าเก้าอ๋อห้าเก้าศูนย์หก
อืม
แปดสองหนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขสี่ตัวนี้เข้า
ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขของปู่กุดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นก็วงกลมให้สี่เก้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่สิเป็นสูตรคำนวณเพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่นคำนวณให้เบิ่งพร้อมนะครับ เดี๋ยว ในคลิปนี้นะครับสิมีสองวัดสองตำหนักนะครับลงนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมช่วงท้ายๆนะครับสิสรุปให้พร้อมนะครับว่าอ่าของอันใดเป็นสำนักใดนะครับแต่อันนี้เบิ่งของปู่กุดใหญ่ไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิตามกันไปเบิ่งอีกสำนักหนึงนะครับเพราะว่าวัดเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็เลยสิลงนำกันเลยในคลิปเดียวนะครับผม ครับมาต่อกันวัดที่หกเลยนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้มาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยบ่ไกลกันนะครับ กับวัดที่ห้านะครับ อ่าปู่เพิ่นก็ไปมาหาสู่กันเนาะปู่กับพระอาจารย์ ส่วนวัดที่หกนี้นะครับเป็นพระอาจารย์เนาะพี่น้องครับเดี๋ยวสิเอาของเข้าไปถวายเพิ่นแต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นสิให้ตัวเลขก่อนนะครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นก่อนเลยนะครับต่อเนื่องจากวัดที่ห้านะครับสิเอาก็เลยเอามาเบิ่งใส่กันเลยนะครับพี่น้องในคลิปนี้คลิปเดียวกันนะครับ วัดที่ห้ากับวัดที่หกเนาะพี่น้องเนาะของปู่กุดใหญ่กับของพระอาจารย์มีเส้นนะครับผมนี่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังคำนวณให้อยู่เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะครับผม
กลางกลางวันนี้ปู
แม่น
เหมือนว่าที่ไหนเนาะ
แม่หมูมา
หนึ่งสิงหาปูหนึ่งสิงหาครับผม
มานำกัน
บ่เอาบ่
หนึ่งสิงหาครับ
ขอคอ
เพิ่นได้ตามคลิปแล้วเพิ่นนั้น
ต้อง
ไปใส่บ่ได้ ซื้อโทรศัพท์ไม่ซ่า
ถึงหนึ่งกันยาเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง
ปูคนให้ก้อนเลยค่ะท่านผู้ชมใส่สาม
เป็นรายงวดแต่ปู
นะ
หกสี่
ไม่ต้องสั่งอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังเขาเป็นศิลาเขาให้ทีมไว้เลยสิบสองงวดแค่เดียวปีนึงมัน
เลิกสามงวดเลยปู
มีอยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งน้ำสายฝามันเด้อ ครูบาอาจารย์คนเขียนไว้ให้
เขียนเอาไว้ให้ปีนึง
ปีนึงเลยคือตลอดปีเลยไม่ป่าคือทุกงวดงวดเมื่อกี้ถือข้อสองถือเครื่อง
เครื่องล่างเครื่องบน
ทั้งหลังทั้งบน
ว่าดูว่าจะซื้อ
เบิ่ง
เอาอี
เงียบเงียบเงียบ
เอามาให้แน่
บัวบัว
เออ
เอามาให้เบิ้ง
อยากคุย
รวยหรือเปล่าเนี่ยถือคู่ล่างบนถือคู่งวด
เพิ่นมาซื้อเลขได้สายฝา
มันรวยบ่
เอามาให้ขอเข้านี่
ศูนย์สี่สามเจ็ด
ก็ให้ซักแก้วไป
หนึ่ง
หายไปเลย
ให้สองงวดให้งวดหนึ่งว่าสองงวดกับสองงวดก็เขียนสามชุด งวดหนึ่งให้ให้ให้ชี้ชุดแบบนี้ต่อให้ว่าสามงวดมันออกอยู่หันล่ะภายในสามงวดเลี้ยงกันแล้วก็เช้า
สามเจ็ดงวดอีกก่อนเอา
สิงหาคมถึงหนึ่งกันยายนนะปู
บนหรือล่างบ่เกี่ยวเนาะ
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวอันนี้
ยังปู
มันเรียกเรียก
ยังปูหกสี่หนึ่งทึ่ง
ใส่
ถึงเนี่ย
สอ
โอ้
นี่
ยังงงยังงงนี่
หกอันสิงหาหกสี่
ถึง
ถึงถึงถึง
หนึ่งกันยา
กันยาหกสี่
หกสี่
เดี๋ยวเก็บไปให้มันสิลงคนที่ไปซื้อหกสี่
ออกหกสี่ทุก
กันสิโศกไปโศกมันแหละเนาะอันนั้น
เพียรหน้าพวกเรา
ขอได้กระดาษแผ่นนี้
สาม เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหก
สิไปซื้อไปสามงวดซ้อนรวดนะ
มาหันเขาจะ
แต่ว่ารอบเดียวสามเจ็ดซะก่อน
ฟันว่าได้ใครจะกระจันมันเคยออกเจ็ดศูนย์เด้อวันเจ็ดศูนย์กับศูนย์สี่วัน
ค่ะ
งวดงวดงวดมันนะ
ครับปู
เลยบอกเขาจะว่าเอาเป็นเมียนล่างด้วยว่ากันนะเขาจะว่าเอาไว้จะหาสิบตัวเจ็ดศูนย์
งวดเมื่อกี้นี่
งวดมาหันนะถ้าฟันถ้าถ้าถ้าฟันนี่มันมันจะเป็นรถได้เลขอยู่
ครับผม
บ่เก่งมันล่ะ <laughs> คิดว่ามันสิว่าเกสองมัน
นั่นบ่ปู
เนาะ
ไว้ว่าว่าเก่งเก่งกับสองมันกับปริศนาเด้
บ่ว่า ผมว่า
ว่าสองมันน่าอยู่ด้วยงวดนี้มันหันสองหาเนาะโอ้
ถ้าเรียกกัน
เอาแต่ผู้ชมสามงวด
เลขสูตรเขาหลายหลายสูตรอยู่มันจับจับบ่ถือ
ตั้งแต่หนึ่งสิงหาถึงหนึ่งกันยาเนาะค่ะเนาะ
อย่างบอก
สามเดือนสามเดือนก็หกงวดคุณตะปู
บ่
สามงวดสาม
โอ้ย
สามงวด
สามงวดประมาณสามเดือน
เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
สามงวด
หนึ่งสิงหาถึงหนึ่งกันยา
ครับสรุปนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นหวยของสองสำนักนะครับก็คือของปู่กุดใหญ่นะครับกับ พระอาจารย์มิเซนนะครับผมฟังทางด้านซ้ายมือนะครับในจอนี่เป็นของปู่กุดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะฟังทางด้านขวามือนี่เป็นของพระอาจารย์มิเซนนะครับก็มาทำบุญกันวัดที่ ห้ากับวัดที่หกนะครับผม ก็เลย ถือโอกาสนะครับเอาตัวเลขนะครับมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมสองวัดในคลิปเดียวนะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องก็เลยเอาลงน้ำกันเลยนะครับจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันนะครับผมมักบ่มักจังใดก็ลองเลือกเบิ่งตัวเลขของเพิ่นนะครับมีเทั้งแบบสูตรคำนวณที่เพิ่นให้มาพร้อมนะครับส่วนของพระอาจารย์มีเซ้นนะครับเพิ่นให้เพิ่นว่าสามงวดเลยว่าซั่นนะครับเพิ่นให้สิงหาถึงกันยาเลยนะครับพี่น้องหนึ่งสิงหาสิบหกสิงหาแล้วก็หนึ่งกันยานะครับเพิ่นว่าเลขมันสิออกอยู่ในนี่ล่ะนะครับตามที่เพิ่นบอกในคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมคันผู้ใดได้ฟังจนจบก็สิฮู้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้แหล้วพี่น้องนะครับเอามาใส่กันเลยทั้งสองตำหนักจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับถูกหวยรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมสวัสดีครับ